นะอ่าอันนี้ก็เป็นไอเดียนะครับเวลาเราตัดลำไผ่ที่ถูกไปทำข้าวหลามเนี่ยเขาจะตัดประมาณนี้นะครับไม่ใช่ตัดจากนี่ไปถึงโคนนะมันไม่มีรูนะครับมันตัน เพราะฉะนั้น มันก็ต้องตัดตั้งแต่นู่น ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา วันนี้ลุงอยู่กับไผ่ที่ ลักษณะพิเศษครับมันกลายพันธุ์ครับตัวนี้คือไผ่สีสุกครับแบมบูซ่าบลูเมียนา นะครับแต่ว่าอันนี้มันกลายเป็นสีทองใช่ไหมครับปกติไผ่ตัวเนี้ยบางทีเราเรียกชื่อง่ายๆว่าไผ่บ้านนะครับ มันมีไผ่ป่าตัวนี้คือไผ่บ้านทั้งสองตัวมีหนามทั้งคู่นะครับแต่ตัวนี้มันเป็นตัวแปลกคือสีทองเห็นไหมครับนี่ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครจะทำพวกเกี่ยวกับเขาเรียกว่าฮวงจุ้ยสวยๆนะเวลาจะขึ้นบ้านใหม่เนี่ยเขาต้องใช้ตัวไผ่สีสุกเนี่ยเนี่ยครับสีสุกแท้ๆเลยแล้วก็สีทองด้วย นะครับแต่วันนี้เรากำลังจะมาตัดเพื่อเอาลำไปใช้ประโยชน์ครับ นะครับอันนี้ลุงก็ตอนไว้บ้างก็มีอะไรก็มี นะครับติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับนี่นี่อันนี้ติดแล้วแต่ว่ามันลุยๆออกมา ติดแล้วก็มีครับ เห็นยังคุณโฟกัสนี่นี่รากมีแล้วเนี่ย นี่ ทีนี้เราก็จะเอาลำไปใช้ประโยชน์นะโอ้โหกำลังมาเลาะนี่ใช้เวลาพอสมควรเลยครับ อันนี้ก็เป็นไผ่ที่ใช้งานได้เยอะครับ คือเรื่องงานจักสานก็ได้นะครับเรื่องตอนนี้จะเอามาทำอะไรลุงจะเอาลำไปทำข้าวหลาม <laughs> ทีนี้จริงๆอ่ะสีสุก ทั่วไปอ่ะแหละแต่ทีนี้มันไม่มีมันไปอยู่แปลงนู้นแปลงกระบิน แต่สุกสีสุกทั่วไปคือสีสุกเขียวนะอยู่แปลงกระบินเออตัวนี้บอกอีกตัวนะมันมีสีดำด้วยนะ เนี่ยมีสีดำมีสีทองที่ลุงมีนะแล้วก็สีเขียวทั่วไปมันมีอยู่แล้วครับ ก็ กำลังจะมาตัดลำเอาไปใช้ประโยชน์ไม่รู้จะดึงได้ไหมเนี่ย นะ ตัดแล้วก็ไม่รู้จะดึงลงไหมเนี่ยเอา นะอ่าอันนี้ก็เป็นไอเดียนะครับเวลาเราตัดลำไผ่ที่ถูกไปทำข้าวหลามเนี่ยเขาจะตัดประมาณนี้นะครับไม่ใช่ตัดจากนี่ไปถึงโคนนะมันไม่มีรูนะครับมันตัน เพราะฉะนั้น มันก็ต้องตัดตั้งแต่นู่นกลางกอแล้วเอาง่ายๆเลยกลางกลางกอขึ้นไปถึงจะ เนี่ย เนี่ย อ้าวครับนี่กำลังสวยเลยครับนี่เดี๋ยวไปทำข้าวหลามนะเยื่อก็จะดีแล้วครับนี่ สีสุกนะครับ หลังจากเราเผาแล้วสภาพไม่สวยเลย แต่เราก็ต้องมาเหลาให้สวยนะครับ อันนี้ไผ่สีสุกนะ อ่า เดี๋ยวเราเหลากันก่อน มาคืนนี้เผากันยันโอ้โห ก็อาจจะอันนี้ครั้งแรกของฝีมือลุงเองนะครับอำนวยการผลิตเอง แต่ว่าสูตรนี้มากินดูแล้ว อ่า ความหวานใช้ได้สำหรับคนแก่ไม่ชอบหวานมาก แต่ว่าเค็มน้อยไปนิดนึง เดี๋ยวเรามาปรับสูตรนะ อาจจะต้องเพิ่มอีกสัก หนึ่งช้อนโต๊ะ ครับ อ้าว อันนี้นะ อันนี้เราก็มีเยื่อไหมเอ้ย โอ้ เยื่อใช้ได้ แต่อย่าไปมองหัวมันนะ หัวมันนะนะ ดูให้นะ เฮ้ย เยื่อใช้ได้ เอาลงมาเลย ดึงปื๊ดเลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดกระดิ่ง ฝากกดติดตามด้วยครับ ขอบพระคุณครับในการติดตามครับ